Squad 44 หรือชื่อเก่าคือ Post Scriptum คือเกม Tactical FPS สงครามโลกครั้งที่ 2 จากผู้สร้าง Squad ที่เข้ามาซื้อกิจการเกมนี้ หลังจากทีมพัฒนาทีมเก่ามีปัญหาภายในจนโดนเลิกจ้าง และทำให้เกมนี้ขาดการอัปเดตมานาน 1 ปี แต่การกลับมาของเกมนี้โดยผู้สร้าง Squad กับทีมทำ mod ที่มีชื่อว่า Mercury Art ได้ทำให้ Post Scriptum เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างมาก ทั้งการเปลี่ยนชื่อ Rework Gameplay ปรับปรุงกราฟิกให้ Immersive กว่าเก่า และอัปเดตเพิ่มเนื้อหาใหม่ที่น่าสนใจมากขึ้น Squad 44 จะโฟกัสไปที่ความถูกต้องตามประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธประจำการ ยานพาหนะ และชุดเครื่องแบบทหารตั้งแต่เหตุการณ์เยอรมันบุกฝรั่งเศส ไปจนถึงยุทธการตอกลิ่ม เกมการเล่นของ Squad 44 จะเน้นไปที่การทำสงครามภาคพื้นดินแบบสมจริงของเหล่าทหารราบ ยานเกราะ และหน่วยโลจิสติก ในสนามรบที่มีความกว้างถึง 4 กิโลเมตร ถึงหมู่ทหารในเกมนี้จะมีหน้าที่ต่างกัน แต่ฟังนะครับ เพราะเนื้อหาส่วนนี้จำเป็นมาก ทหารทุกหมู่จะต้องเน้นสื่อสารและทำงานเป็นทีมให้มากพอๆกับเกม Squad และแน่นอนครับว่าเกมนี้จำเป็นจะต้องใช้ไมโครโฟนในการสื่อสาร ถ้าคุณเข้ามาวิ่งยิงแบบ Call of Duty กับ Battlefield โดยที่ไม่สื่อสารอะไรเลย คุณก็อาจจะถูกเตะออกจากทีมกับโดนด่าได้ และห้ามขโมยรถยนต์ไปขับเล่นแล้วจอดทิ้งด้วย เพราะรถที่คุณขับไปอาจจะเป็นรถเกิดกับรถขน supply การสื่อสารในเกมนี้สามารถช่วยคุณได้เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการระบุตำแหน่งของศัตรูให้เพื่อนทราบ การขอ fire support จากผบ.และการประสานงานกันในการเข้าตีกับป้องกันฐาน ถ้าคุณขาดมันไป ทีมคุณก็จะกลายเป็นคนตายเดินได้ที่กำลังรอคอยวันพ่ายแพ้ Gunplay ของเกมนี้จะยิงยากกว่า Hell Let Loose ครับ แต่ก็ยิงง่ายกว่าเกม Squad เยอะเลย ปืนส่วนมากที่คุณมักจะได้ใช้เป็นหลักคือปืน Bolt Action Rifle และรองลงมาคือปืน Semi Automatic Rifle แต่ยังมีปืนกล สไนเปอร์ ไรเฟิลจู่โจม และ SMG ให้เราได้ใช้อยู่ในจำนวนที่จำกัด มีระบบฟิสิกส์กระสุนปืนที่ทำออกมาสมจริง ปืนทุกกระบอกจะมีระยะยิงกับความเร็วของกระสุนปืนที่ต่างกันตามความจริง และยังย้อยตกพื้นได้ง่ายกว่าเกม Hell Let Loose ด้วย แต่คุณยังสามารถปรับระยะยิงได้โดยการกดเล็งปืนกับ X ค้างแล้วเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ กับมีระบบ Suppression ที่คลาสปืนกลสามารถยิงกดดันจนทำให้อีกฝ่ายยิงสวนกลับไม่ได้ เพราะเวลาที่คุณโดนปืนกลยิงกด มือของคุณจะสั่นและหน้าจอจะขึ้น fade สีดำจนทำให้ยิงกลับได้ยากมาก คือหน้าที่ของปืนกลในสนามรบจริงมันยิงแบบนี้ มันไม่ใช่ปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีกระสุน 100 นัดเหมือนกับเกมยิงทั่วไป เสียงปืนในเกมนี้ถือว่าทำออกมาสะใจและดังกังวานไปทั่วสนามรบเหมือนกับปืนจริง เสียงยิงของปืนทุกชนิดจะมีระยะทางที่ดังไปไกลเป็นหลักกิโลเหมือนกับเกม Squad เลย ถ้าคุณอยู่กลางจุดปะทะกับโดนปืนใหญ่ยิงถล่มอยู่ คุณแทบจะไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้างเลยครับ ว่าเขาพูดอะไรบ้าง แถมเสียงระเบิดกับเสียงปืนใหญ่ในเกมนี้ทำออกมาดังกว่าเกม Squad งั้นผมขอแนะนำให้ลดเสียงในเกมไม่เกิน 60-70% ก็พอครับ Shit. Holy shit.
Everyone on point.
Yeah, I'm in right now. The German just got bombarding. I think they stop for now. ส่วน movement ของทหารในเกมนี้จะช้าและมีน้ำหนักเหมือนแบกเกียร์ทหารจริง แต่ก็วิ่งเร็วกว่าทหารในเกม Hell Let Loose อยู่นิดนึง มีค่าความเหนื่อยหรือ stamina ที่เพิ่มขึ้นช้ามาก และถ้าคุณเหนื่อยมากมันก็จะส่งผลให้มือคุณส่ายตอนเล็งปืน แต่คุณสามารถเติม stamina ให้เต็มได้โดยการดื่มกระติกน้ำเพียงครั้งเดียว
Search, search. You hear me? Drop me ammo box, please.
สนามรบของเกมนี้จะอิงมาจากที่จริงแบบไม่เป๊ะเกินไป จะมีการย่อสเกลให้เล็กลง เพิ่มแลนด์มาร์คที่กำบัง พุ่มหญ้าอำพรางเพื่อให้เกมมีความสมดุล และเพิ่มโอกาสเอาชีวิตรอดให้แก่ผู้เล่นทั้งสองฝั่ง คือมันจะไม่ได้โล่งและเป๊ะเหมือนกับสนามรบในเกม Hell Let Loose จนเกินไป แต่มันกลับซ่อนทหารทั้งสองฝ่ายได้เนียนพอสมควรครับ ส่วนจำนวนคนเล่นในสนามรบจะมีสูงสุดถึง 100 คนต่อเซิร์ฟด้วย ฝ่ายทหารในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายหลัก คือฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายอักษะ ในฝ่ายสัมพันธมิตรจะมีฝ่ายแยกอีกหลายฝ่ายได้แก่พลร่มอังกฤษ กองทัพอังกฤษสัญชาติโปแลนด์ ฝรั่งเศส กรีก ออสซี่ นิวซีแลนด์ ทัพบกอเมริกัน และพลร่มอเมริกัน ส่วนฝ่ายอักษะจะมีแวร์มาร์ค วาฟเฟนเอสเอส ฟอลชิมเยเกอร์ และฝ่ายใหม่ที่กำลังจะมาคือ ฝ่ายทหารในแต่ละฝ่ายจะมีชุดเครื่องแบบที่คล้ายกัน หรือไม่ก็โทนสีเดียวกัน ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ผมขอแนะนำให้เช็คแผนที่ให้บ่อย จำสีเสื้อของเพื่อนในทีม หรือจำท่าวิ่งของทหารทั้งสองฝ่าย เพราะทหารฝ่ายสัมพันธมิตรจะวิ่งถือปืนด้วยมือสองข้าง ส่วนฝ่ายอักษะจะวิ่งถือปืนด้วยมือขวาเท่านั้น พาหนะของเกมนี้จะมีให้เราได้ใช้ถึง 50 กว่าคัน ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ พาหนะเบา รถต่อต้านอากาศยาน โลจิสติก รถถัง และรถแทรกเตอร์ที่จอดซ่อนอยู่ตาม map ส่วนการบังคับรถถังจะไม่สามารถบังคับได้คนเดียว และมันไม่ได้ใช้ปุ่ม WASD ในการขับแบบเดียวกันกับเกม Squad แต่จะเป็นการเข้าเกียร์เร่งเครื่องเดินหน้ากับถอยหลังที่คล้ายกับเกม Hell Let Loose ยานเกราะของเกมนี้จะไม่สามารถต่อสู้ในเมืองกับในป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะทหารฝั่งศัตรูสามารถอ้อมมาดักยิงด้านหลังกับวางระเบิดได้ง่ายมาก บวกกับขนาดของรถถังไม่เหมาะกับการต่อสู้ในพื้นที่แคบ ส่วนระบบความเสียหายของยานเกราะจะใกล้เคียงกับเกม Squad ล้อรถ ตีนตะขาบ เครื่องยนต์ กับป้อมปืนสามารถพังได้ แต่ที่ต่างกันคือการซ่อมแซมส่วนที่เสียหายจะทำแยกกัน ไม่ใช่ซ่อมส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วเสร็จหมดทุกอย่าง แต่มีส่วนหนึ่งที่ถูกยิงแล้วคุณไม่สามารถซ่อมได้คือ Ammo Rack เพราะถ้า Ammo Rack ถูกทำลายไปรถถังของคุณจะระเบิดทันที เอาเลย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  Reload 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 ยิงซ้ายยิงด้านซ้ายมันยิงด้านซ้ายมันจะพังแล้ว
แหลกแล้วแหลกแล้วไฟมัน
หยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงระเบิดแล้วระเบิดแล้วพังแล้ว
แหลกแล้วเหลือพอ หมอหมอไป
โอเค โอ้ย
คุณซุปเมื่อกี้
โอ้ Panzer สี่ rack Panzer สี่ rack เตรียมหนีเลยมันจะระเบิดแล้ว
เมื่อกี้ผมโดนยิงคนแรกเลย
ไม่ไฟไหม้เฉย
อ๋อโอเค Spawn Point ของเกมนี้จะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกคือฐาน FOB ที่สามารถสร้างได้โดยเหล่าโลจิสติกกับทหารราบ แบบที่ 2 คือ Rally Point จุดเกิดสำหรับคนในหมู่ที่หัวหน้าหมู่สามารถวางได้เมื่อมีพลวิทยุหรือทหารราบ 2 คนอยู่ใกล้ และแบบที่ 3 คือรถเกิด MSP Spawn Point ทั้ง 3 แบบนี้จะมีความสำคัญเท่าๆกัน ต่อให้คุณมี Rally Point ที่ใช้สำหรับเกิดเฉพาะคนในหมู่ก็จริง แต่คุณยังจำเป็นจะต้องใช้รถเกิดและสร้างฐาน FOB เพื่อขอกำลังเสริมจากหมู่อื่นมาช่วย ถ้าหากว่าจุดเกิดมีไอคอนสีแดงกับไม่สามารถเกิดได้ นั่นแปลว่ามีศัตรูอยู่ใกล้หรือกำลังโดนรื้อถอน ระบบโลจิสติกของเกมนี้จะใกล้เคียงกับเกม Squad แทบจะทุกอย่าง แต่ที่ต่างกันคือเกมนี้จะมีหมู่ทหารย่อยที่มีชื่อว่า Logistics Section ในหมู่นี้ทหารทุกคนสามารถสร้างฐานวางสิ่งก่อสร้างได้หลากหลายมากกว่าหมู่ทหารราบธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นฐาน FOB ปืนใหญ่ ปืน AA mortar บังเกอร์คอนกรีต ที่ซ่อมบำรุง ลังปืนกลขนาดใหญ่ และกระสอบทรายชุดใหญ่ ส่วนหมู่ทหารราบธรรมดาสามารถสร้างได้แค่สิ่งก่อสร้างที่เป็น basic เท่านั้น อย่างฐาน FOB กระสอบทรายธรรมดา mortar และป้อมปืนกลเล็ก แต่หมู่ทหารราบจะมีแค่หัวหน้าหมู่เท่านั้นที่สามารถวางฐานและให้ลูกน้องเป็นคนสร้างด้วยพลั่วขุดดิน เกมโหมดยอดนิยมของ Squad 44 ที่คนส่วนมากมักจะเลือกเล่นมีเพียงแค่ 3 โหมด คือโหมด Offensive Invasion และ Frontline โหมด Offensive จะมีการแบ่งบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจน โดยมีทีมหนึ่งโจมตีและอีกทีมหนึ่งป้องกันธงตามลำดับ โหมดต่อมาคือ Invasion ที่คล้ายกับ Offensive แต่ที่ต่างกันคือตอนต้นเกมและกลางเกมจะมี Objective ใหม่ที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องทำลายและปกป้อง ซึ่งจะมีทั้งที่กันรถถัง ปืน AA Flag และรถบรรทุกทหาร สุดท้ายคือโหมด Frontline ที่เป็นโหมด Invasion แต่ทั้งสองฝ่ายจะต้องเน้นต่อสู้กันในธงหน้าให้มากขึ้น โดยที่จะไม่มีการอ้อมตีไปแนวหลังจนกว่าจะตีแนวหน้าได้สำเร็จ แผนที่ของเกมนี้จะมี Red Zone ที่ผู้เล่นฝ่ายบุกจะไม่สามารถสร้างฐาน FOB และจอดรถเกิดได้ เพราะ Red Zone นี้ทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายบุกอ้อมมาสร้างฐานดักเกิดธงหลัง แต่คุณสามารถวางจุดเกิด Rally Point ในพื้นที่ Red Zone แทนได้ แล้วในบางเกมโหมดฝ่ายบุกจะเปิดตัวได้อลังการมากครับ อย่างในด่าน Sainte-Mère-Église ตอนเริ่มเกมฝ่ายอเมริกาจะโดดร่มลงมาจากท้องฟ้าประมาณ 50 คน ส่วนด่านอูทาบีชฝ่ายอเมริกาจะวิ่งขึ้นหาดฝ่ากระสุนปืนมา ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดจนผมอยากเห็นในเกม Squad ภาคปัจจุบัน ประสิทธิภาพกราฟิกของเกมนี้ดูเหมือนจะดีขึ้นในบางด่าน หลังจากได้ผู้สร้าง Squad มาคุมเกม ตอนนี้ภาพกราฟิกของเกมก็ดูสวยขึ้นกับ smooth ขึ้น และยังซ่อนคนได้เนียนขึ้นด้วย แต่ยังมีบางด่านที่คนคอมแรงอาจจะรันได้แค่ 30-40 FPS อย่างด่านเกาะครีตอีก 2 ด่าน ส่วนจำนวนคนเล่นของ Squad 44 ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งครับ ตอนที่ใช้ชื่อเก่ารู้สึกว่าจะมีคนมาเล่นเพียงแค่ 200 คนเอง แต่ตอนนี้มีคนเล่นพุ่งสูงประมาณ 400-500 คนต่อวัน แล้วเกมนี้ยังมีเซิร์ฟไทยที่กำลังรอคนไทยกลับมาเล่นอีกครั้งในอัปเดตใหญ่กับลดราคา ส่วนเซิร์ฟไทยนั้นจะมีชื่อว่า TH Infinity Hub ครับ ถ้าใครหาไม่เจอให้ลองกด refresh หรือพิมพ์หาดูก็เจอแล้ว เนื้อหาเสริมหรือ DLC ในเกมนี้จะมีอยู่ 1 DLC สำหรับผู้ที่อยากจะสนับสนุนเกมเรื่องทุนพัฒนาในราคา 720 บาท ถ้าซื้อมาแล้วคุณจะได้เพลงประกอบเกมไปฟังเล่น และได้ภาพอาร์ตบุ๊กไปดูเล่นด้วย กับสุดท้ายเกมนี้ไม่มีระบบ EXP Up Rank หรือปลดล็อกเลเวลเพื่อเอาปืนใหม่ skin ปืน และชุดเสื้อผ้าแบบเกม Hell Let Loose คุณจะได้เล่นหมดทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม หรือมานั่งฟาร์มของในเกมเลย